สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับบอสโจ โจยมนินนามวงศาและก็ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แมน
เว้าเรื่องลูกสาวมาหลายคลิปแล้วมื้อนี้สิมาขอเว้าเรื่องของพ่อจักหน่อยพี่น้อง
อืม อืม
บอสโจ โจยมนินนามวงศาเพิ่นได้ออกมาโพสต์พี่น้อง แคปหน้าจอมาเนาะก็คือมีการเว้ากับพี่เพชรสหรัฐนี่ล่ะถือได้ว่าเป็นนักแต่งเพลงมือทองอีกคนหนึ่งสำหรับพี่เพชรสหรัฐ
อืม แมน
ก่อนหน้านี้ฝากผลงานให้บอสโจเพลงหยังพ่อใหญ่
อืมจบ
พี่เพชรเป็นคนแต่งบอสโจเป็นคน
จบแบบเท่ๆ
ถ่ายทอดโดยบอสโจนั่นก็คือจบแบบเท่ๆเนาะ
อืม อืม
เพิ่นได้มีการคุยกันว่าจังใดพี่เพชรสหรัฐว่ามื้อวานครูสลาย่องบ่ย่องอยู่ว่าซั่น
อืม
บอสโจก็เลยว่าย่องว่าจังใดจังซี่นะย่องว่าใดประมาณนี้ล่ะ
อืม อืม
เพิ่นชื่นชมว่าคนคนเดียวมันคือเป็นได้ครบแท้พะนะ
อืม
ทั้งนักบริหารทั้งนักร้องดัง
อืม
เป็นจังใด ระดับครูสลาคุณวุฒิพี่น้องย่องบอสโจ โจยมนินนามวงศาผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเชื่อว่ายิ้มแก้มแทบแตกเลยล่ะพ่อใหญ่
แมน
เป็นจังใดศิลปินที่ตัวเองติดตามศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบตอนนี้คือว่าขนาดอาจารย์สลาคุณวุฒิพ่อใหญ่
อืม
ก็ยังเอ่ยปากย่องย่องบ่แม่นย่องต้อหน้าย่องเอาใจเด้
อืม
ย่องลับหลังจังซี่แหม่พ่อใหญ่
โอ้ย
สุดยอดบ่
อาจารย์สลาคุณวุฒิเนาะ
ค่ะ
เป็นศิลปินแห่งชาติเด้พี่น้อง ผมมักเล่าหม่องใดหูจักบ่หลายหม่องเลยอาจารย์สลานี่ถือว่าเป็นผู้รักผู้ใหญ่ในวงการที่ผมเคารพ
ค่ะ หลายหม่องเลย ค่ะ
นับถือเพิ่นมีความเป็นผู้ใหญ่ คำเว้าคำจาของเพิ่นนี่คือคนธรรมดาบ่สามารถสิเว้าได้
สิคิดได้
สิคิดได้เพราะว่าเพิ่นเว้าออกมาสละสลวย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บ่ได้ ทำร้ายจิตใจผู้ใดแม้กระทั่งว่าเพิ่นไปเป็นกรรมการแม่นบ่
อืม ค่ะ
กรรมการจังรายการประกวดร้องเพลง หมายถึงว่าเวลาเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นบอกเพิ่นสอนลูกเต้าที่ไปประกวดน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
มิ
เป็นการบอกอีหลีเป็นการให้โอวาทเป็นการบอกว่านี่เด้อตัวแก้ตรงนี้ตรงนี้จังซี่น่ะแล้วก็สิดีขึ้น
แม่นค่ะ เป็นการให้คำแนะนำเนาะเป็นการให้คำแนะนำเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองแล้วก็เป็นการเว้าให้กำลังใจ
แม่น อืม แม่น
สำหรับว่าผู้ที่เข้าไปร่วมรายการที่เพิ่นเป็นกรรมการอยู่จั่งซี้พ่อใหญ่แล้วก็ตกรอบจั่งซี้เนาะ
แม่น เออ แม่นบอสโจนี่ถือว่าเป็นผู้นำ
แล้ว ค่ะ ค่ะ
วงหมอลำอีกผู้หนึ่ง ที่ผมกะ ยอมรับและกะฮักแห้งผู้หนึ่งคือกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าความรับผิดชอบเพิ่นใหญ่ยิ่ง นั่นล่ะหลายๆครั้งเจอปัญหา
ค่ะ
เพิ่นมีแต่พลังบวกสู
อืม้
ลูกเต้าหรือว่าผู้ใดเจอปัญหาดามงดราม่า
ค่ะ
เพิ่นบอกไว้เลย ต้องสู้ได้ลูก สู้ไปให้ได้ข้ามไปให้ได้
อืม
คือจังอุ๋งอิงยังสิเห็นบ่
ค่ะ
เข้ามาแรกๆก็เจอปัญหาเจอดราม่าลูกฟังพอเด้อพอเจอมาหลายกว่านี้พอผ่านมาเบิดแล้วถ้าเฮาสิอยู่บนเส้นทางนี้เฮามั่นใจว่าเฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้วเฮาบ่ต้องไปแคร์
ค่ะ ค่ะ
สู้ ผู้ที่เว้าให้เฮาบ่สามารถที่สิ
ค่ะ
ว่าจังใดล่ะ มาแบบว่า เป็นเจ้าของชีวิตเฮาได้ดอกนี่หยังประมาณนี้ล่ะ
อืม ค่ะ
แล้วสำหรับคอมเมนต์ว่าจังใดแน่
แล้วสำหรับ FC แฟนคลับเนาะพ่อใหญ่เนาะคือจังอ้ายนี่เลาเข้ามาคอมเมนต์ว่าตีกลองได้เป็นนักร้องได้
อืม
นักบริหารได้แต่งเพลงได้ขับรถแห่ได้
อืม อืม อืม
ครบจบที่เดียวว่าซั่น
ที่แน่ๆเป็นผู้บริหารเป็นศิลปินกระดังเป็นผู้บริหารกระดีเป็นหัวหน้าครอบครัวกะอบอุ่น
สุดยอดอีหลี ค่ะ ค่ะ อืม
เป็น หลายๆอย่างให้กับ FC แฟนคลับ
ค่ะ
ถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะ ช่อง Mungkorn Esarn นี่ก็ต้องขอขอบคุณบอสโจผ่านสื่อนี่เลยเนาะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเพิ่นก็ให้โอกาส บอสโจนี่ถือว่าให้โอกาสยูทูบเบอร์หลายๆคนให้โอกาสจังใดตีพี่น้อง
ค่ะ
ก็คือ มองนี้เข้าไปทำมาหากินได้เด้อจังซี่นะ
อืม
มาถ่ายได้ครับพ่อใหญ่ผานถ่ายได้
มีตั้งแต่ มีแต่สนับสนุนเนาะมีตั้งแต่สนับสนุนมีตั้งแต่คือว่าบ่ได้ย้านว่าผู้ใดสิได้ดีบ่ได้ดีจั่งซี้แหมมีตั้งแต่สนับสนุนคือว่า
แม่น เพลง
บางอย่างนี่เราบ่สามารถเว้าออกมาได้แต่ว่าเรารู้สึกเราสัมผัสได้นั่นล่ะ
แม่นแล้วไปถ่ายคลิปสาวน้อยเปลี่ยนแปลงอบอุ่นคือบ้านคือครอบครัวเจ้าของบ่ได้รู้สึกกดดันแล้วน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพลงใดมีลิขสิทธิ์เพิ่นบอกเลยเด้พ่อใหญ่ผาน เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์เด้อแล้วก็อีก2เพลงข้างหน้าจังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นย่านเฮาถ่ายไปแล้วเฮาบ่ฮู้จัก
อืม
แล้วเวลาไปปล่อยไปหยังนี่ย่านติดเหลืองติดแดงจังซี่นะเพิ่นก็แนะนำดีบ่ได้ย่านเฮาได้ดี
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะแล้วนั่นล่ะหลายๆคนศิลปินในวงการกะ
นี่เป็นจั่งใด มี ค่ะ
บอสโจแนะนำเลยเด้ต้องเฮ็ด YouTube นำเฮ็ดเพจนำเด้อ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยบอกเพิ่นคือกันว่า ต้องเฮ็ดเพจเฮ็ด YouTube มันสิเป็นรายได้ควบคู่กันไปนำกับอาชีพหลักเฮาจังซี่นะถ่ายไปเลยหลังเวทีเป็นหมอลำวงเดียววงแรกที่ผมเคยเห็น
ค่ะ
ที่มีการถ่ายหลัง เวทีมาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามมีการถ่ายที่สำนักงานถ่ายหม่องไปงานอัปเดตปูศาสตร์คู่ย่างคู่แนว
ค่ะ
FC แฟนคลับ นี่ล่ะถือว่าเป็น
ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วพ่อใหญ่
ว่า
ว่าบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
อืม
อาชีพหลักของเพิ่นคือเป็นหมอลำอาชีพรองคือเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ามันสิสลับกันอาชีพหลักคือยูทูบเบอร์บ่อาชีพรองคือเป็นหมอลำจั่งซี้บ่
อืม อืม ตอนนี้เนาะ
เพราะว่ารายได้นี่ถ้าสิเว้าไปแล้วเนาะเราก็บ่รู้ว่าอันใดหลายกว่ากันแล้วตอนนี้สำหรับบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอายายไล่จนได้ว่า
จั่งใด
พยาการไส้ว่าจังใดตีโอ้ยข่อยดีใจหลายข่อย ข่อยขอบคุณบอสโจหลาย
ค่ะ
ที่เฮ็ดให้ข่อยมีมื้อนี้
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าบ่พ้อบอสโจจักข่อยสิได้เฮ็ด YouTube แบบนี้บ่
ค่ะ
แล้วถ้าบ่พ้ออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งบ่ได้มาอยู่นี่รายได้จาก YouTube ข่อยสิได้หลายจังซี่บ่จังซี่แหม
ค่ะ
ข่อยคือบุญหลายแท้ได้มาพ้อผู้พ่อลูกคู่บุญ
ค่ะ
ยายไล่ว่ากันว่า อัพมื้อนั้นได้ล้านกว่าวิวคิดเบิ่งเอาโลด
ลักเว้าพื้นยายไล่แม่นบ่ลักเว้าพื้นยายไล่บ่แม่นอันเว้าพื้นของพี่น้องก็ชื่นชมนั่นล่ะเพราะว่าหลายๆคนเนาะคือจังว่ามีโอกาสแล้วจั่งซี้ก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้คือเพิ่นเด้
เออ ชื่นชม
แต่ว่าบวกต้องเจ้าของต้องเป็นคนมีพลังบวกนำ
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนขยันเป็นคนมีวินัยเนาะ
อืม
บ่ขานนั่นล่ะก็สิผู้บริหารเพิ่นพาเฮ็ดแล้วพ่อใหญ่แม่นบ่ล่ะนั่นล่ะหลังจากนี้ก็คือ
อืม เพิ่นซี้นำซี้ปองให้แล้ว
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วว่าสิขยันบ่สิมีวินัยในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดลงคลิปบ่จั่งซี้
อืม
นี่คืออาจารย์บิ๊กภูมารินนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์คือกันเด้พ่อใหญ่เพิ่นว่าจั่งใดอ้ายโจเก่งอีหลีครับต้นแบบของน้องๆเลยครับว่าซั่น
อืม
บอสโจก็ว้าวจั่งซี้แหม
แม่น
หัวหน้าวงก็เป็นแล้วผู้นำทีมงานก็เป็นแล้วนักร้องก็ดังแล้วแต่งเพลงก็เป็นแล้วหางเครื่องก็เป็นแล้วตีกลองก็เป็นแล้วขาดอย่างเดียวครับยังบ่ทันเป็นครับคอนวอยครับว่าซั่น
อืม
บอสโจว่าคอนวอยเป็นก่อนทุกอันเลยว่าซั่นเป็นมาก่อนแล้วค่ะ
เป็นมาก่อน ถ้าผู้ใดจำได้บอสโจเนี่ยมาเป็นคอนวอยก่อนที่สิไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเด้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือผู้บริหารวงที่เข้าใจทุกระบบเป็นหยังบอสโจจังแก้ไขปัญหาได้ทุกขั้นทุกตอนทุกระบบ
ค่ะ ค่ะ
คือว่าเพิ่นมีพื้นฐานเพิ่นมีความรู้มาก่อน
อืม
คอนวอยมันต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่
ค่ะ
แล้วตัวนั้นห้างตัวนี้ห้างสิเฮ็ดจังใดจังซี่แหมแล้วใช้เวลาเท่าใดในการตั้งเวทีตั้งหยังเพิ่นสิฮู้เลยเด้
อืม นี่ล่ะอันนี้ก็คือบริบทของผู้บริหารบริบทของหัวหน้าเนาะก็คือว่าต้องทำเป็นทุกอย่างคือจังเปรียบไปแล้วคือจังพ่อใหญ่คำผานี่ล่ะพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ อืม อืม
เราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเข้าใจทุกภาคส่วนเข้าใจสมาชิกในครอบครัว
อืม โอ้ย
ทุกคนเทิงแม่เฒ่าเทิงเมียลาวเทิงลูกลาวเด้
อืม อืม แม่น
เราเพราะว่าเราผ่านมาหมดแล้วล้างถ้วยเราก็เฮ็ดได้
เออ
ซักผ้าเราก็เป็นกวาดบ้านเราก็เฮ็ดได้
เออ เออ
ถูบ้านเราก็เฮ็ดได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเราเป็นได้ทุกอย่าง
แม่น อืม
คือกันนี่ล่ะพี่น้องรัก
เบาหวานก็เป็นแล้ว
บ่ว่าก็เป็น
อืมบ่ทันเป็นแต่ความดัน
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือจังอยากมาบอกกับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของบอสโจเนาะก็คือว่ามั่นใจ
อืม
100% ว่าศิลปินที่เราติดตามที่เฮาชื่นชอบนี่ก็คือว่าจังใดล่ะพ่อใหญ่สุดยอดแล้วขนาดอาจารย์สลาคุณวุฒิก็ยัง confirm เนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังซั่นล่ะพี่น้องเฮากะเชียร์ดันติดตามผลงานของเพิ่นต่อไปสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น อืม อืม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยเสียงเบิด